สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VP ดาวโจนส์สตาร์นะครับประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 67 ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 18 นะครับเรามาสรุปผลของเมื่อคืนก่อนนะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมให้เด่นไปที่ 9 และก็ 0 สูตรฟันไปที่ 9 ผล 35921 ก็เข้ามาที่ 9 หลักหน่วยบนนะครับก็เข้าคู่เจาะ 2 ตัวนะครับ59 บนนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลัก 10 บนนะครับแล้วก็ 1 หลักหน่วยล่างนะครับมา 2 ตัวนะครับก็เดินทั้งเด่น 2 ตัวแล้วก็เด่น 3 ตัวนะครับสำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็เข้าเจาะ 2 ตัว 59 บนด้วยนะครับ เรามาดูผลนะครับของหุ้นดาวโจนส์ VP กันต่อนะครับเด่น 2 ตัวนะครับผมให้เด่นไปที่ 5 และก็ 6 สูตรฟันไปที่ 5 ให้แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับผล 06452 นะครับก็เข้ามาที่ 5 หลัก 10 ล่างนะครับแล้วก็ 6 หลัก 10 บนนะครับมาเด้งบนล่างสำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ 2 ตัว 52 ล่างนะครับตัวเน้นตัวฟันนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 ตัวชนกับเด่น2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลัก 10 ล่างนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับ มาตัวเน้นตัวฟันนะครับตัวเด่น 2 ตัวก็มาทั้ง 5 และก็ 6 นะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะ 52 บน52 ล่างนะครับตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับ เรามาดูผลดาวโจนส์สตาร์นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 1 และก็ 2 นะครับสูตรฟันไปที่ 1 แล้วก็ระวังเบิ้ลเลขหามนะครับผล 04459 ในส่วนของเด่น 2 ตัวนะครับถือว่าพลาดไปนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวมาที่ 5 หลัก 10 ล่างนะครับ ก็มาแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวของดาวโจนส์สตาร์นะครับตัวชน 1 นะครับไม่มานะครับเด่น 2 ตัวก็พลาดไปนะครับ แต่ก็มาเลขเบิ้ลเลขหาม 044 บนนะครับที่สูตรให้ระวังไว้นะครับ ก็ถือว่าแนวทางทั้งหุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์ VP นะครับก็เดินต่อนะครับสำหรับดาวโจนส์สตาร์พลาดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันนี้นะครับสำหรับ หุ้นดาวโจนส์นะครับเด่น 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 9 และก็0นะครับสูตรฟันไปที่ 0 4 ชุดหลักนะครับก็จะมี 94 99 นะครับและก็ 0409 ชุด 3 ตัวนะครับสูตรฟันไปที่ 609 เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 6 9 และก็ 2 สำหรับ 9 และก็ 0 เด่น 2 ตัวนะครับมาชนกับ เด่น 3 ตัวนะครับมาชนกันที่ 9 นะครับตัวชนนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้น 9 และก็0นะครับ มีโอกาสที่จะมาทั้ง 2 ตัวนะครับก็ให้ระวังกันไว้ทั้ง 0 และก็ 9 นะครับ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับหรืออาจจะมาทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่ 9 นะครับตามตัวชนนะครับเพราะว่าในสูตรย่อยชนกันหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นวิ่งรูด 9 รอง 0 นะครับสำหรับเด่น 2 ตัว สำหรับชุด 2 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 09 นะครับแล้วก็ 99 รองไปที่ 9404 สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตร ให้เน้นไปที่ 09 สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็รองไปที่ 99 94 04 ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับ 4 ชุดหลัก ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่า 4 ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดนะครับแล้วค่อยมาเน้นชุดเม็ดเดียวคือ 09 นะครับแล้วก็รองไปที่ 99 94 04 ตามลำดับนะครับ ต่อกันที่ชุด 3 ตัวนะครับให้เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมสำหรับชุด 3 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 609 นะครับแล้วก็ชุดรองนะครับก็รองไปที่ 709 รองไปที่ 004 ตามลำดับสำหรับชุด 3 ตัว เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 9 รองไปที่ 6 และก็รองไปที่ 2 นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับจะเดินต่อจากเมื่อคืนนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันในค่ำคืนนี้นะครับส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าจะมาทั้ง 9 และก็0นะครับสำหรับเด่น 2 ตัวนะครับดูจากในหลายๆสูตรนะครับก็ชี้ไปที่ 0 และก็ 9 นะครับ เรามาต่อที่แนวทางของดาวโจนส์ VP นะครับเด่น 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 0 และก็ 1 สูตรฟันไปที่ 1 4 ชุดหลักนะครับก็จะมี 0 2 0 7 1 2 1 7 ชุด 3 ตัวสูตรฟันไปที่ 0 1 7 เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ0และก็1นะครับมาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับมาชนกันที่ 1 ตัวชนมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 1 ในส่วนของสายวิ่งนะครับแล้วก็สายรูดนะครับเน้นไปที่ตัวชนได้เลยนะครับแล้วก็รองไปที่ 0 แต่ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่น 2 ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง 2 ตัวเช่นเดิมนะครับแต่ถ้าจะเน้นก็ให้เน้นตัวชนกับเด่น 3 ตัว 1 นะครับแล้วค่อยรองไปที่ 0สำหรับชุด 2 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 1 2 1 7 นะครับให้เน้น 2 ชุดนี้ ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่ 02 07 สำหรับชุดเม็ดเดียวของดาวโจนส์ VP นะครับก็ให้เน้นไปที่ 17 ชุดนี้นะครับในหลายสูตรนะครับชี้ไปทั้ง 1 และก็0นะครับชนกันหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด 2 ตัวได้นะครับ แล้วก็รองไปที่ 07 02 แล้วก็ 12 ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับ 4 ชุดหลักของชุด 2 ตัวนะครับก็น่าจะ มานะครับเป็นคู่ 2 ตัวนะครับในแนวทางของดาวโจนส์ VP นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่ 017 นะครับเน้นตามสูตรฟันนะครับแล้วก็รองไปที่ ในส่วนของ 912 นะครับแล้วก็รองไปที่ 317 สำหรับชุด 3 ตัวนะครับของดาวโจนส์ VP นะครับให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้ง 3 ชุด นะครับเพราะว่าทั้ง 3 ชุดนะครับดูจากแนวทางในสูตรย่อยนะครับมี ชนนะครับ ทั้ง 3 ชุดนะครับเพราะฉะนั้นให้นำไปใช้ทั้ง 3 ชุดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเน้นนะครับ017 ตามสูตรฟันนะครับ แล้วก็รองไปที่ 912 รองไปที่ 317 ตามลำดับนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ 1 ตามตัวชนนะครับ และก็รองไปที่ 5 รองไปที่ 8 ตามลำดับเช่นเดียวกันสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับจะเดินต่อจากเมื่อคืนนะครับ เพราะ เมื่อคืนนะครับเข้าเจาะ 2 ตัวเน้นนะครับ 5 2 ล่างนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันต่อนะครับ เรามาตอนที่แนวทางของหุ้นดาวโจนส์สตาร์นะครับเด่น 2 ตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่ 7 แล้วก็ 8 สูตรฟันไปที่ 8 4 ชุดหลักนะครับก็จะมี 7579 นะครับแล้วก็ 8589 สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ 985 เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1 นะครับสำหรับเด่น 2 ตัว 7 และก็ 8 มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนกันที่ 8 ตัวชนนะครับ มาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับ ให้เน้นไปที่ 8 ได้เลยนะครับ แล้วก็รองไปที่ 7สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับชุด 2 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ 85 แล้วก็ 89 นะครับ ให้เน้น 2 ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ และก็รองไปที่ 7579 นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับ สูตรฟันไปที่ 85สำหรับชุดเม็ดเดียวของดาวโจนส์สตาร์ ก็ให้เน้นชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รองมาที่ 89 75 79 นะครับ 4 ชุดหลักย้ำเสมอนะครับ ว่าให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดนะครับ แล้วค่อยมาเน้นชุดเม็ดเดียว 85 นะครับ แล้วก็รองไปที่ 89 75 79 ตามลำดับเช่นเดิมนะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ให้เน้นตามสูตรฟันนะครับ 985 นะครับ แล้วก็รองไปที่ 085 ให้เน้น 2 ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยนะครับชนกันหลายสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นไปที่ 985 แล้วก็ 085 นะครับสำหรับชุด 3 ตัวดาวโจนส์สตาร์เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ 8 รองไปที่ 5 และก็รองไปที่ 1 ตามลำดับ ส่วนตัวของเด่น 3 ตัวนะครับ จะชอบไปที่ 5 และก็ 8 นะครับ จะชอบ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะครับ อาจจะมาเป็นคู่ 2 ตัวนะครับ ส่วนตัวจะชอบไปที่ชุดเม็ดเดียว 85 นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของดาวโจนส์สตาร์นะครับเด่น 2 ตัวจะกลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากเมื่อคืนพลาดไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนทั้ง 3 ดาวโจนส์นะครับ หวังว่าแนวทางนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ในทุกๆคลิปให้กับทางช่องเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ